遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire PUBG Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง VIP Server และ ID Pass เรทสูงถึง 7.5 แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Friday Night Groovin นั่นเองเนาะก็ทาง map ของ Friday Night Groovin เนี่ยได้ทำการเพิ่มเพลงไอเพลงของ week 7มานะไอเพลง Tank Man นะครับผมนะ โอเคมาให้เรามาผมขอเล่นฝั่งบอสละกันนะ โอเค เพลงของรถถังก็อยู่ตรงนี้ Tank Man นี่กดอันนี้นะครับ แล้วก็อันล่างเลื่อนมาล่างสุดก็อยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม UGH นี่ปรับเป็น hard ไปเลยนี่ กด skip ด้วยเปรี้ยว มาเรามาตั้งใจเล่นกันดีกว่า
3, 2, 1, go!
ขอโชคดี ราตรีสวัสดิ์ มันทำมาจากเกมเลยป่าวะ หรือว่ามันแค่ custom มาอีกทีหนึ่งให้มันเข้ากับจังหวะ ในสุดผมก็ได้เล่นฝั่งบอส เพราะว่าไปเล่นตัวเกมหลักมาไม่ได้เล่นฝั่งบอสรู้สึกอิจฉา คะแนนโคตร broken นะคุณดูดูดิ มาถึงผมก็240,000แล้ว <laughs> โคตรเยอะ ใครที่อยากเล่นนะผมก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะครับ ถ้าเราลองไม่พลาดเนี่ย เราจะได้ combo ทั้งหมดเท่าไหร่ กดได้ซิกยากเหมือนกันนะ รู้สึกไม่ชินกับไอ้ลูกไอ้ตัว arrow มันอะ อ้าวเด้ เฮ้ย ขอชนะ พลาดพลาดพลาดสิพลาดสิ พลาดสิ <laughs> เจี๊ย อะไรเนี่ย ไป ต่อไปอีกเพลงหนึ่งเว้ย มันมีเพลงนั่นน่ะ ไอเพลงของ เพลงลิมิกะกดเลยดิ เอาเพลงอันนี้ เฮ้ย เราจะฆ่าเราตายไปด้วยกัน ไอเพลงไหนนะ อันนี้เพลงอะไรเนี่ย นอร์เวย์ ขอฟังเสียงหน่อย อุ้ยอุ้ยแบบได้ อะไรกัน ไหน จัดมา
3, 2, 1, go!
มีแววเหมือนจะยากเลยนะ โอ้ ดูเสียงเพลงนั่นสิ มันเป็นยังไงฮึมันเป็นยังไง โอ้โอ้เฮ้ย โอ้ ตื้อตื้อตื้อ ถ้า full combo ได้โคตรเก่งเลยนะ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยคะแนนจะ1 ล้านแล้วอ่ะ โอ้ยนิดเดียวเอง เกือบแล้วอ่ะ7 8 9อีก30,000กว่าเอง นิดเดียวเองอ่ะ เย็ด นี่ผมไม่พลาดเนี่ยได้ combo ประมาณ198อ่ะโคตรเยอะไปอีกเพลง ต่อไป ไอเพลงนั้นไอเพลงอันเดิมอยู่ไหนนะเมื่อกี้ นี่อะไรเนี่ย ท่อนเพลงน่ากลัวจริงท่อนนี้อะไรกัน มาเลย โอ้ย what อ๋อเน็ตกากเน็ตกาก ความน่ากลัวจังวะ โอ้ยบร ไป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  ไปเลยไปเลย เฮ้ยโอ้โคตรไวอ่ะ ไม่จะบอกก็จบแล้วอะ เฮ้ย อยา โอ้ยนิดเดียวไม่เห็นเก่งเลย <laughs> โอเคทุกคนก็ผมเล่นเพลงไอ้แท้งแมนให้ดูแล้วนะอันนี้ผมเล่นให้มันยืดสักนิดนึงก็ยังดีนะครับเดี๋ยวคลิปจะสั้นไปนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมด้วยนะครับผม see you again next time ครับบ๊ายบายจ้ะ
I wanna thank you. I wanna thank you.
I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.